สวัสดีครับผมผมบิ๊ก FORTRON นะครับผมแล้วตอนนี้ครับเราก็อยู่กันที่สนามพีระเซอร์กิตนะครับผมโอ้โหเรียกว่า FORTRON ของเราครับ FORTRON Racing Team เราขน เรียกว่าขนมาเลย ทั้งรถเก๋งทั้งรถกระบะ เรียกว่าเอามาซุ่มซ้อมครับ เพื่อเตรียมอะไรนี่เลยกับรายการใหญ่ครับ พี ที เขาจะแข่งกันที่สนามสงขลาในปีนี้นั่นเองนะครับผมเรียกว่าวันนี้ครับนำทัพโดยพี่ต้นคอมมอนเร็วนะเขาพาทีมงาน FORTRON Racing Team นะครับผมสามคนนะครับผมทั้งพี่ต้นคอมมอนเร็วพี่ตุ๋มติ๋มสายโมแล้วก็นักแข่งหน้าใหม่ครับนี่น้องเจิดน้องเจิดนะนะครับผมเรียกเขาเรียกว่าเจิดรอบจัดนะนี่เขาแข่งในรุ่นของรายการ Honda Cup นะครับผมแล้วก็ ที ที อาร์ Academy ด้วยนะครับผมกับรถของเขานะครับ อี เค ไนน์ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารถของเขาเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วการซ้อมของเขาจะเป็นยังไง เพราะว่าสนามที่สงขลาเนี่ยครั้งแรกของเขานะกับพี่เจิดรอบจัดนะครับผมแต่สำหรับพี่ตุ๋มติ๋มเองสายโมของเราเขาเป็นแชมป์ไว้อยู่นะกับสนามครั้งปีที่แล้วใครที่เป็นแฟนคลับยังไงก็ลองติดตามเชียร์เขาดูนะครับผมแล้วก็วันนี้ครับเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศการซ้อมของเขากันว่าจะเป็นกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูครับผม ตอนนี้ครับผมอยู่กับน้องเอิร์ธครับเจิดรอบจัดนะครับผมนี่เดี๋ยวเราไปคุยกันครับผมว่าวันนี้เขามาซ้อมกันเป็นยังไงกันบ้างตามไปดูครับผม
สวัสดีครับผมเอกภพวัชโรหยังกูลนะครับหรือน้องเจิดรอบจัดครับผม
ครับน้องเอิร์ธครับปีที่แล้วพี่เจิดไม่ได้ไปลงทำการแข่งขันที่สนามสงขลาปีนี้ไปลงทำการแข่งขันที่สนามสงขลาครับเป็นครั้งแรกรู้สึกอย่างไรบ้างครับผม
ก็ตื่นเต้นครับที่จะได้เจอกับพี่ๆเพื่อนๆชาวสงขลานะครับนะในปีนี้ก็จัดว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับก็ตื่นเต้นแอบหวั่นนิดนึงกับกำแพงเพราะว่าอาจารย์ผมหมุนตลอดเลยนะครับ
อ่าปีนี้ครับน้องเอิร์ธใช้เป็นรถอะไรเอ่ยในลงทำการแข่งขันครับในรายการนี้
ในปีนี้ผมใช้เป็น Honda Civic อี เค สี่ ประตูครับนะคาดลาย Auto Quick ครับผม
อ่าลงทำการแข่งขันรุ่นอะไรรายการอะไรครับผม
ลงในรายการ บี ที Marathon Racing Series ครับลงในรุ่น Car Club นะครับจะมี ที ที อาร์ Academy ครับแล้วก็ Honda Club ครับผมสองรุ่นครับ
อ่าวันนี้มาซ้อมครับที่สนามพีระกับรถ
ครับ
อี เค ไนน์ เป็นยังไงบ้างครับทำการซ้อมวันนี้
ก็เวลาถือว่าตอนนี้ อาจารย์จุ่มติ๋มบอกว่าทำได้ดีครับ ก็ถือว่าแจ๋วละแต่ว่าด้วยตัวผมเองมีเป้าหมายไว้อยากให้ลงได้หนึ่งหนึ่งสามครับ ก็ยังหาเวลาอีก ศูนย์จุดศูนย์สอง วิครับ อีกนิดเดียวเท่านั้นก็ลงแล้วครับก็เดี๋ยวขอหาก่อนครับผม
สำหรับตัวรถครับต้องมีการปรับแต่งแก้ไขจุดไหนบ้างไหมครับ
ก็ โดยตัวรถเนี่ยถือว่าโอเคในระดับหนึ่งแล้วครับแต่ว่าก็มีในเรื่องของอาจจะเป็นในเรื่องของยางหรือเป็นในเรื่องของสภาพแท็กในวันนี้ที่อากาศมันค่อนข้างที่จะร้อนทำให้แบบว่าเวลาเลี้ยวเนี่ยน่าจะไถๆนิดนึงแต่ก็เป็นเอกลักษณ์เป็นลักษณะของเจ้า อี เค คันนี้อยู่แล้วเนาะเออก็อาจจะเป็นที่คนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวต้องซ้อมกันหมั่นซ้อมกันเรื่อยๆครับผม
อาอาจารย์ตุ๋มติ๋มได้กดดันหรือว่าให้เทคนิคในการแข่งขันครั้งนี้ไว้ยังไงบ้าง
ไม่กดดันเลยครับพี่ตุ๋มบอกว่าแข่งกับตัวเองครับ อย่างแรกคือพี่ตุ๋มเนี่ยวันนี้ไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรเลย คือเอาให้มันดีเอาให้มันเร็ว ขับให้มันแบบว่ารู้สึกแบบหวือหวา ขับให้มันดูแบบดูแบบเฮ้ยไอเจิดมาแล้วนะครับพี่ตุ๋มบอกว่าวันนี้โอเคแล้ว แต่ว่าตัวผมเองก็อย่างที่บอกไปว่ามีเป้าหมายไว้นะครับ ก็พี่ตุ๋มก็มีเทคนิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขับรถเทอร์โบนะครับเพราะว่ารถเทอร์โบเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการหน้าไถอยู่แล้วเป็นเป็นปกตินะครับ มันก็ต้องใช้เทคนิคแล้วก็การลิ้นเบรกนะครับ การลิ้นคลัตช์ทุกอย่างการเข้าเกียร์ทุกอย่างมีผลหมดเลยนะครับสำหรับเจ้ารถเทอร์โบแบบนี้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับ ก็ ฝากพี่เพื่อนชาวสงขลานะครับที่ชาวสงขลาคอยเชียร์เจิดในปีนี้เลยครับ เจอกันแน่นอนครับ แล้วก็ฝากติดตามในเพจนะครับ FORTRON นะครับ แล้วก็ FORTRON RACING TEAM ครับ แล้วก็เพจ Auto Quick ครับผมหรือ Facebook ส่วนตัวเอกภพวัชโรทยางกูลครับ หรือว่าเจิดรอบจัดนั่นเองครับผม
แล้วตอนนี้ครับผมก็อยู่กับอีกหนึ่งบุคคลครับพี่ต้นเขามาเร็วนี่เขาลงในรุ่นของกระบะคันนี้ วันนี้เขามาซ้อมเดี๋ยวเราไปติดตามฟังเขากันหน่อยว่าเขาการซ้อมในวันนี้เป็นไงบ้าง แต่ที่ผมเห็นนะยังไม่ค่อยได้ซ้อมเลยนะอ่าเดี๋ยวเราไปตามมาดูครับผมพี่ต้นครับวันนี้ซ้อมเป็นยังไงบ้างครับพี่ <laughs> เอาเลยพี่ ไม่ต้องตั้งตัว
เราเป็นไง
เป็นไงบ้างพี่วันนี้ทำการซ้อมไป
ก็ดีได้ได้เอ่อได้ไล่เก็บช่วงล่างก็ดีขึ้นเยอะครับ จากที่ว่าที่วิ่งวิ่งมามันก็ช่วงล่างเรายังเอ่อไม่ค่อยได้อ่าให้ความสำคัญมากเท่าไหร่ก็ให้ให้ความสำคัญกับเครื่องยนต์ มากกว่า แต่อันเนี้ยกลับกลายเป็นว่าอ่าผลเสียก็คือว่ากำลังมันเยอะไป เราก็เลยมาถอยเครื่องยนต์กลับลงมาช่วงล่างอะไรเงี้ยใช่
อืม อ่าแล้วตอนนี้ที่ไล่เซตไปนี่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ยังพี่
ประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ไอ้แปดสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับสนามสงขลาครั้งนี้พี่ เป็นยังไงบ้างครับ เตรียมตัวเตรียมอะไรไว้ยังไงบ้าง
ก็ผมคิดว่าหนักสงขลาก็คือมันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเพราะว่าเราได้มีอ่าเราได้มีเวลามาไล่ช่วงล่าง
อ่า
เพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยคือเราไม่กลัวใครอยู่แล้วผมบอกตรงเลย
ไอ
แต่ว่าเอ่อช่วงล่างนี่คือเรายังด้อยกว่าเขาตรงที่ว่าเรา
้
เรามองผ่านมันไป
อ่า
แต่จริงๆแล้วรถรอบนี่คือว่าช่วงล่างสำคัญ
ครับ
ครับผม
ฝาก เอฟ ซี ชาวสงขลาติดตามเชียร์พี่ต้นหน่อยครับกับเบอร์รถอะไรลงแข่งขันรุ่นไหนครับผม
ครับ ก็ ฝาก เอฟ ซี เชียร์ปิกอัพสยามทักเบอร์เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
ครับ
ทีม FORTRON ด้วยครับ
อ่าขอบคุณครับพี่ต้นครับขอบคุณครับ
ขอบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
พี่นุ่มเต็ม
ครับผม
กับการ test รถคันนี้ครับ อีเค
ครับ
ไนน์เป็นยังไงบ้างพี่
ครับผม
พร้อมไหม
วันนี้พร้อมมากนะ วันนี้ก็เลยเรามาไล่ให้น้องเอิร์ธอ่ะชินกับรถด้วยก่อนที่จะไปสงขลาแล้วก็มาเช็คในความสภาพของพร้อมรถด้วย
อ่า
เออเราได้มาไล่ช่วงล่างใหม่ไล่ดู boost เทอร์โบไล่อะไรพวกเนี้ยรวมๆแล้วดีครับน้องเอิร์ธดีขึ้นครับ
อ่า
ครับผม
และการแข่งการขับขี่ของพี่เจิดเราเป็นยังไงบ้างพี่
โอ้ยเจอเกินคาดครับผมห่างกับผมแค่สองถึงสามวิเอง ซึ่ง ไม่เยอะเลยสำหรับมือใหม่จริงๆใช้ได้ครับในการเดินการเล่นการเลี้ยวอะไรแก้ไขนิดหน่อยเร็วกว่านี้แน่นอน
อ่า อ่า
ชัวร์
แล้วของพี่ตุ๋มติ๋มสายโมเองกับสนามพีทีที่สงขลาครั้งที่แล้วทำผลงานไว้ดีมาก
ครับผม ครับผม
ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่
ครั้งนี้ต้องดีกว่าเดิมครับผมและกับรถคันใหม่ด้วยปีที่แล้วอ่ะคือ
อ่า
Isuzu All New แต่อันนี้ปีโฉมของ สองพันยี่สิบ แล้วก็ช่วงล่างใหม่หมดแรงกว่าเดิมยังไงฝากเชียร์ตุ่มติ่มด้วยนะ
อ่า อ่าวันนี้เห็นเอารถมาซ้อมมาเก็บช่วงล่างกันอยู่
ใช่ใช่
มาทำอ่าเก็บรายละเอียดนิดหน่อยไม่แน่ใจว่ารถเป็นไงบ้างครับพร้อมไหมตอนนี้
คือตอนนี้เราเราไล่เก็บช่วงล่างก่อนนะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ขอเก็บช่วงล่างให้มันดีๆก่อนคือตอนนี้ก่อนไปสงขลาเราอยากไปเต็มร้อยเพราะเราสู้
อ่า
อ่าเพราะเราไม่อยากไปอ่ะไปแพ้เราอยากชนะเอ
อ่า
อ
อ่าขอขอขอขิงขิงขึ้นเพื่อนๆหน่อยนะ
ยังไงนะอย่าแพ้ตุ่มติ่มแล้วกันเอ
อ่าครับผมยังไงฝาก
อ ครับผม
F อ่าฝาก อ่าติดตามเชียร์พี่หนุ่มติ๋มได้ที่ไหนเบอร์รถอะไร
ได้ฝาก เอฟ ซีที่สงขลาด้วยนะฝากเอฟ
ครับผม
ซี ที่สงขลาด้วยแล้วก็ทั่วๆไปด้วยที่รู้จักกับตุ่มติ่มนะยังไงปีนี้ FORTRON Racing Team เราไปชุดใหญ่เลยทั้งรถเก๋งทั้งรถกระบะนะที่สงขลายังไงฝากติดตามพวกพวกเราด้วยนะครับในเพจ FORTRON Racing Team ครับผม
อ่าขอบคุณครับบ๊ายบายไงบ้างครับผมกับทีมงานของ FORTRON Racing Team ของเรานะไม่ว่าจะเป็นพี่ต้นคอมมอนเรลพี่ตุ๋มติ๋มสายโม้หรือว่าพี่เจิดรอบจัดของผมนั่นเองนะครับผมกับสามคนครับเขาได้โม้เขาได้ขิงกันไปแล้วนะเขามาซ้อมใหญ่เตรียมความพร้อมในวันนี้นะครับผมที่สนามพีระนะเพื่อที่จะไปลงแข่งขันในรายการ พี ที นะครับที่สงขลานั่นเองยังไงฝากเพื่อนๆติดตามเชียร์ด้วยนะครับผมกับ FORTRON Racing Team นะครับโหเรียกว่าปีนี้เขาขนขนรถไปแข่งไม่พอนะเขามีของไปแจกด้วยนะใครที่มาที่ pit ของ FORTRON นะครับผมก็เข้ามาสอบถามกันได้เลยมีของที่ระลึกแจกแน่นอนครับผมฝากไว้ด้วยครับผมสงขลาเจอกัน